ใครเจอไผ่
ชื่อได้
มึงด่วนไปก่อน
กัปตันบาส
กลาง
คนที่บอลนี่
ใช่คนมันเลย
ชื่อได้ไหมบ้าง
บาส
เราผู้ป่าชื่อได้
ใช้เรียน
กับที่บอลนี่
ไอ้รีบดีได้
กับที่บอลถึงได้รีบถึงได้
ไม่ได้กรรมการเนี่ยรีบดีกรรมการได้ผู้ป่าเลย ปัจจัยเนี่ยจะได้เลี้ยงเอาเลย มันแบบหนาไหม โอ้ยหนาจริง
มันจบจาก
ใส่ยาสลายอีกคนสุด
โอ้
ใส่ยา ไม่ควรเลย ขึ้นเลย
ทางไหน ทางนี้เหรอวะ
ปืนนี่เขาจะเนาะ ขัดปืนไปท่าได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เก่าค้ามเนี่ย
เอาพูดถ้าพูดเพื่อนถ้าพูด
มาแล้วมาแล้วยิงเข้ากูยิงนั่ง
ไอเสื้อสีฟ้าชมพูนี่โรงเรียนอะไร
ใช่ปัญญา อาได้โคตรโคตร
ชัยปัญญาบ่
อาโคตรอาอาโคตร อา โคตรอานี่โคตร
อะไรของมึงนี่ บักดำเอ้ยบักอาร์ต
ยกปืนมายิงเลย
ตอนนี้กำลังวางแผนนะครับ
หาอยู่หน่อยได้ไหมเขาบอกจะสี่
กัปตันทีมนะครับทั้งสองฝั่งก็ ไปเลือกเขตแดน ก็มาวางแผนกับหัวหน้าทีมแล้วก็พากันถ่ายรูปถ่ายหอยเด้อคุณนะ
ใส่แว่นตา
นี่ แต่งตัวงามๆมาถ่ายรูปนะครับเตะบ่เป็นดอก ผู้สาวก็มาเชียร์โอ้ย คือพ่อสมัยเจ้าของดิ <laughs> เบามาละเท่าละ โอ้ยคือพ่อสมัยเจ้าของเด้ผู้สาวเชียร์อยู่ข้างสแตน ฝั่งนั้นนะครับเสื้อก็งาม รูปก็ออกมางามนี่
สาวก็งาม ไหนแบบ ประกาศเสื้อผ้า จอยได้หรอ
บอกแล้วครับเคล็ดลับที่จะทำให้คู่แข่งชนะเราก็คือผู้สาวมาเชียร์นะครับ มันจะทำให้เราขาอ่อน อ้าวดูทีมนี้มาแล้วนะครับทีมนี้เมื่อไหร่มึงจะ รวมถ่ายรูปนี่ โค้ชของแท้เปล่าวะชัยปัญญา เฮ้ยปั๊บ โค้ชชัยปัญญาของแท้เปล่าวะ เขาคือตัวใหญ่เถอะวะเขาแจ้งเกิดทราบเปล่าวะ ฮะ ปาดสิบแปดปียังว่ามัน เข้ามหาลัยเบิ่งเนี่ย ผู้ใหญ่กระดอก เอ่อทีมนี้ไม่ถ่ายรูปนะครับเป็นทีมที่ ตัวใหญ่มากนะครับชัยปัญญาเสื้อชมพูฟ้า โอเคนะครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับระหว่างครึ่งแรก เมื่อกี้ถ่ายให้ดูนะครับก็ อยากจะบอกว่า พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่สวนราชการนะครับ สวนสาธารณะด้วย เขาบอกว่าห้ามมาเอาเหล้า ดูดเอาเหล้าเอาบุหรี่มาสูบ เหล้ามากินเอาบุหรี่มาสูบมีสองคนครับที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นี้ ถือรวงข้าวมานะครับขวดน้อยหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเขาจะ ปรับ กันยังกล้ากินกล้าสูบอยู่ ทางเจ้าหน้าที่ถ้าเจอก็เตือนด้วยนะครับ มันเป็นแบบอย่างให้เด็กน้อยไม่ดีนะครับว่า
แล้วใส่หลามฮอป
ไม่รู้จัก สถานที่ ราชการที่กินได้หรือไม่ได้ ไปแล้วนะครับโยนยาว เซนเตอร์ตัวใหญ่นะครับ ผ่านยากนะครับชัยปัญญาแจ้งเกิดช้าโรงเรียนนี้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ มาดูกันว่า โรงเรียนที่ถ่ายรูปงามๆกับโรงเรียนที่ตัวใหญ่ๆโรงเรียนใดสิชนะ เมื่อกี้นะครับคำชะอีพิทยาคมพบคำชะอีวิทย์นะครับ เป็นคำชะอีวิทยาคารนะครับชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง โอ้ ใจเย็นใจเย็น อย่าพวดอย่าพวดเพราะฉะนั้น
ระยะนี้ ระยะนี้
ฮะ
สนามเนี่ย
จังหวะนี้บอกว่าอย่าพวด เตะเลยอย่าพวด <laughs> ดูดูตัวที่จะมาเตะนะครับดูดูแบบร่างกายเขาตัวใหญ่มากนะครับ
รุ่นคือผมเลยครับ
ดูเป็นคนมีอายุนะครับ กรรมการครับ ตรวจสอบบัตรประชาชนคนนี้ด้วยนะครับ <laughs> ตรวจสอบประชาชนคนนี้ด้วยนี่เซนเตอร์นี่ ผมว่าน่าจะเกินนะ ฮะ
รุ่นผมเลยครับ
บ่
มหาได้ครับ
มห้าบ่นี่
ครับ
โอ้
คนมีอายุ
กูว่าเหล้าขาวต้องเข้ามันแล้วแหละ
นี่ทุกคนแล้ว
มันทำไม มัน หน้าแก่จังวะ
อะไรแตงลายครับ
อะไรแต่งไรอ่าโอเคนะครับนี่เป็นการพบกันระหว่างชัยปัญญากับ
รุ่นน้องเจ้า
อะไร
รุ่นเฮา
เอโซ
ชัยปัญญากับโรงเรียนอะไรนะ
นวมิน
นวมินทร์เนาะ นวมินทร์นะครับโอ้โห
ยิ่งเป็นในช่วงยืนเซ่เถอะ
เปิดมาแล้วนะครับลูกนี้เป็นไงครับได้ประตูไหมได้ประตูไหมโอ้
มาแต่ทายาทายิ่งเหมือนกัน
เออ
ฝ่ายยืนหลังเสมอ
เอาเอาปั๊มบอลกันอยู่ครับไป
ความคือดีได้ของเต้บุรี
น้ำใหญ่เหรอวะ
หัวเสลาผมแล้ว
ว่าใช่ยาใช่ยาไปส่งกันอยู่วะ ใช่ยาส่งไม่ได้นอนหรอวะ อยู่บนผมจำได้อยู่
อุ้ย
ปรับบน
ขอกองแล้วครับ
อู้อู้จังหวะนี้วิ่งวิ่ง
อุ้ย ขวา
วิ่งตีนแตก นี่โดนไหล่กระแทกเข้าไป เป็นเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันนะครับอย่าโทษกันนะครับถ้าเอาไหล่กระแทก
วัดกัน
จังหวะตอนที่ผมเล่นก็เหมือนกันนะครับผมก็ชนกับคนหนึ่งที่เป็นเอกพละ ชื่อว่าอาหลางนะครับ พอชนเสร็จนะครับปวดตัวทั้ง ทั้งวันเลยครับวันนั้น มันตัวใหญ่มากนะครับไอ้อาหลางถ้ามึงมาดูนะครับ
ร้อย
มึงคอมเมนต์บอกกูด้วยว่าวันนั้นนี่มึง
ครึ่งครับ
ฮะ
อาลาง
อาหลางนะครับ
ร้อย
นี่ตัวน้อยชิ่งชิ่งไปนี่เป็นไงครับ เฮ้ยเฮ้ยอือหือประตูเป็นนะครับดูดูดู
งามเลย
โอเคให้ดูบรรยากาศแค่นี้นะครับ
นี่ครับหัวแห้งครับเป็นเป็นตัวนี้
แมสซี่แมสซี่ไปแล้วแมสซี่อุ้ยแมสซี่นี่เป็นไงครับแมสซี่ ไมอามี่ชัยปัญญา
ยังไปเปิดเพลงแข่ง
ไปแล้วนะครับชัยปัญญาบุกแหลกเลยตอนนี้ เรียบร้อยไหมครับ อือหือชาร์จประตูแบบนี้ฟาวนะครับ
ไม่ว่าไปช่วงนี้ ไม่อยากอยาก
มันฟาวจ้าเออ
ไม่มีอะไรสอบ ไม่ไม่หาไม่ไม่เรื่องอะไรไม่มีจุดไม่ที่ไหน ไม่ใช่ไม่มี
แมสซี่ได้บอลนะครับแมสซี่ได้บอล แมสซี่เบอร์สองนี้ชิงกันดีนะครับโอ้ชัยปัญญาเล่นเป็นนะนี่ เฮ้ยชัยปัญญามีมีเชิงบอลนะ ฮะ ใครซ้อมวะปั๊บ ปั๊บ ใครซ้อมให้ ชัยปัญญา ดูมีเชิงบอลนะ เชิงบอลนะ <laughs> ดูมีเชิงบอลนะ
จุกน้อยๆซึ่ง
อ้าวบักดำมึงบอกยังนี่ ดำ อันนี้ อันนี้ตัวตึงนะครับ ตัวเตะของโรงเรียนเรา บอกสั่งเก็บใครคือเก็บหมดนะครับ ไอเนี่ย มันบ้านะครับ
มันซาดิส
มันซาดิสอ้าวจังหวะนี้นะครับจะเป็นจังหวะสุดท้ายก่อนจะปิดคลิป จะไม่รู้ว่าจะได้ประตูกันไหม ดูเขากางเต็นท์มันไม่เห็นนะครับ มันเต็นท์มันใหญ่กว่าแล้วแบบ เอ้า จังหวะนี้คอร์สเข้าไป เปิดมุมเฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย บึ้ม เฮ้ย คุกคิก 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 อ้าว ไปละฟาว
ธีรเดชอะไรธีรเดชคุณโม